นี่
เราจะส่งแบบเป็นลูกไปให้ลูกค้านะครับ
นี่แกะแพ็คสวยๆน่าทาน
บ้านก่อนบอกพี่ตูน
ลูกนี้สวย
หน้าทุเรียนมาแล้วนะพี่บ่าวเดือนหน้าก็มาแล้วนะ
เดือนหน้าหน้าทุเรียนเข้าเต็มที่แล้วนะครับ
ใช่
เดือนมีนาใช่นะเป็นเดือนมีนา
บอก
ทุเรียนเริ่มออกแล้วนะ
ให้พี่บ่าวไปขาย
ครับอ๋อ เดี๋ยว บ่าวนิพลก็จะ รับออเดอร์เหมือนกันนะครับผม <laughs> นี
รับเล่ยรับเลยไม่ต้องรอ
<laughs>
ค่าส่งไลน์แมนก็
ปังไม่อยู่แล้วนี่ก็จะแพ็คแบบนี้เลยนะครับผม
20 บาทนะครับ
มีพร้อมขายแล้วเนี่ย ลูกใหญ่ๆก็ประมาณนี้เลยเนี่ย
VIVIO เอาเก็บไว้เอาเก็บไว้เอาไว้หมุนกระตาไปหมุนที่ห้องพระกระตา เอามากล้องมา
โอ้โห
เดี๋ยวมันหายนะมันไม่ได้นะ
สวยครับสวยสวยครับ
ใส่กล่องไว้เลย
นี่ ก็จะซีลถุงแบบนี้เลย กันแมลงวัน ผึ้งน้อยผึ้งน้อยพูดผิด
โอ้ยไม่ซีนจะอยู่ได้ไง ลูกไม่สวยไม่ขายลูกไม่สวยแล้วมาแพ็คเนื้อขาย ลูกสวยๆแล้วค่อย
<laughs>
ไปช่างไม่ได้ขาย
ครับ
ไม่ต้องมาเปรียบลูกค้า
ใส่ไว้เลยเยอะๆเลย
อยากให้ลูกค้ากินอร่อยอร่อยเจ๊บอกว่าลูกพูไม่สวยก็
เอาใส่ไว้เลย
แพ็ค ขาย แต่ถ้าลูกไหนพูสวยๆก็จะขายเป็นลูกนะ
ค้าซื้อแล้วจะได้คุ้ม
คุ้ม คุ้มค่าคุ้มราคา ทุเรียนนี่เป็นขึ้นชื่อนะผลไม้ที่อร่อย บรรยากาศ ร้านทุเรียนวันนี้นะครับผม
แพงแค่ประมาณนี้ก็ประมาณ200ใช่เปล่า
อ๋อครับ200นะ
ครับ โอ้สีเดียวกับขนุนเลย
<laughs> อันนี้เป็นเนื้อสุกใช่ไหมครับเนี่ยสุกกำลังกินนะเนี่ยลูกเนี่ย
แล้วกำลังดีนี่แหละมีสุกไม่หามแล้วแต่ปอกหมดพรุ่งนี้
สุกกำลังกิน ครับ แต่ส่วนมากลูกค้าก็จะกินไม่เท่ากันนะครับผมกินเนื้อไม่เหมือนกันนะ
ลูกค้าชอบแบบไหนก็มาเลือกเอา
ใช่ ต้องหยิบให้ ต้องถูกปากตัวเองครับลูกค้า บางคนอ่ะกินเนื้อไม่เหมือนกัน อย่างผมนี่ก็อย่างบ่าวนิพนธ์ก็กินแบบ สุกกำลังกินนิดนึง บางคนเขาก็จะกินกรอบนอกนุ่มในนะ ถ้ากรอบนอกนุ่มในมันจะออกมันๆนะครับหวานๆนิดๆแต่ถ้าสุกเลยก็มีนะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เอาไปกินกับข้าวเหนียวมูนนะครับผม เป็นข้าวเหนียวทุเรียนไป กินไปครับ มือปอกอันดับหนึ่งของตลาดนัดสุวรรณภูมิของตลาดนัดเรือบินนะครับผม เจ๊อ้อมนะ มือปอกอันดับหนึ่ง
แบบนี้ขายไม่แพงแบบนี้ขาย ช่างดูขีดละ50 บาท
ช่างขีดละ50 บาท ช่างอีกรอบหนึ่ง
350พี่
นี่ 350 นะครับนี่
คุ้มอยู่เนาะ เออ7 ขีดน่ะ
ครับผม350 บาท ได้อยู่ได้อยู่ครับ
ยังไม่ได้พักเลยจะเข้าหน้าทุเรียนอีกแล้ว
จะเข้าหน้าทุเรียนแล้วปังๆครับช่วงนี้กำลัง อันนี้เลยครับ
ปังจริงเปล่าพี่เผาเอ้ย
ปีหนึ่งนี่บอกเลยว่า ตัวเลขนี่สุดวิ่งกระฉูดเลยนะครับ <laughs>
เหรอ ไม่เป็นหรอก
มาก็ออกไปใช่ไหมครับ หามาได้ก็ใช้ไปเจ๊บอก ก็ธรรมดาครับผม
ยิ่งเดือนนี้ยิ่งแป๊บเดียวจะครึ่งเดือนอีกแล้วน่ะ
ครับ ร้านเจ๊อ้อมนี่
โอ้สวยมากเลยพี่บ่าว
ทางสวนจะมาส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับนี่
ชิมดิพี่บ่าวอะ
สวยสวยครับสวย
พี่บ่าวชิม
นี่ครับขอบคุณครับนี่อันนี้เป็น เนื้อสุกกำลังชิ้นนี่ครับผม น่าทานมาก
ล้อหลานไปด้วยล้อหลานไปด้วย
ดีนะมีไอ อันนี้อยู่ใกล้ๆนะครับเนาะคือ ส่งต่างจังหวัดนะอยู่ใกล้ๆเฮียก็จะใส่รถเข็น
ตัดยอด5 โมง 5 โมงตัดยอดแล้ว
อ๋อตัดยอด5 โมง เฮียก็จะแพ็ค ต่างจังหวัดนะ
ค่ะ
โอ้โห
เอาอะไรลูก
ดูนี้ หน้าทุเรียนนะครับเริ่มมาเข้าสู่ หน้าทุเรียนแล้ว
ยังหาแอดมินไม่ได้เลยน่ะ
แอดมิน
โอ้ แอดมิน
น้องไอ้นี่ไปไหนล่ะครับน้องวัยรุ่น2 คนกลับ
บอกว่าเปิดเทอมไง
อ๋อเปิดเทอมแล้ว
เฮ้ยปิดเทอมจะมา
ครับอ๋อเดี๋ยวก็มาช่วยนะเต็มตัวเลยนะแอดมินเก่งด้วยนะเนาะ แอดมิน หลาน เขานักศึกษาเขารู้อยู่แล้วครับผมพวกแอดมิน ออนไลน์ช่วยรับ ออเดอร์ให้เจ๊อ้อมนะหลานเจ๊อ้อมนะครับ ส่วนเจ๊อ้อมก็มีหน้าที่หาทุเรียน นี่
มันมีลูกค้าถามขีดละ50นะพี่บ่าว
อ๋อถ้าเป็นแก่ไว้แบบนี้เจ๊อ้อมบอกว่าขีดละ50แต่ถ้าเป็น
จ้า ใช่ ไม่ได้เอามาเห็นอยู่เขาไว้เขายังถามตาอยู่ว่าเอามา
เนื้อพูสวยๆนี่ก็ 69 บาทนะผม
ไอ้กล่องนี่ไหมกล่องกระดาษ นั่นนะกล่องนั่นนะ ขอโทษนะโอ้
ลมแรง ขีดละ50 บาทแบบเป็นแพ็ค เลือกถูกใจกรอบนอกนุ่มในสุกกำลังกิน สุกหวาน มาแล้วไลน์แมน
ไปแม่มาแล้วครับ
นี่ไลน์แมนก็จะมารับถึง หน้าร้านเลยนี่พี่แกก็มาแล้ว
แม่มารับทุเรียนไปส่งลูกค้าลูก
<laughs> นอนกินนมหมดขวดนั้นเก่งเลยเนี่ย
คุณนำพาทองทับนะครับผม หมู่บ้านดีพร้อมนะครับผม
อันนี้ไม่ทาน
ถ่ายรูปหน่อยนะเซลฟี่ก่อน โอเคจับได้เลย มีโอกาสส่งต่างจังหวัดส่งไลน์แมนนะครับ
เนื้อหนามากเลยนะตรงนี้พี่บ่าว
ปุยใหญ่ครับ
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน โอเค ครับผม
พี่บ่าว
โอ้โห
ครับผม
<laughs> เนื้ออย่างหนาเลย
สวยสวยครับ
โทรหาลูกค้าก่อนนะก่อนออกจากร้านครับผม
ทุเรียนครับ กรอบนอกนุ่มในสุกกำลังกินมีเอาเป็นลูกลูกสวยๆลูกค้ามาครับ
ตอนนี้ไปวางแผ่นใบอันนี้หน่อยกินมันเยอะก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
เอาแบบไหน
อะไรนะ
นี่ไปวางอันนั้นหน่อยกินละ50 บาท ครับเป็นลูกมันจะแพ็คครับ
เอาเป็นลูกไปเลยครับ นี่ลูกค้าก็มาแล้วนะครับ
ลูกเล็กไม่มีเหรอ
มี5 โลขึ้นจ้า
นี่เป็นเนื้อล้วนครับ
เนื้อล้วนเนื้อล้วน
ขีดละ 50 บาท
จุ๊บ เอาเนื้อแบบไหนครับกรอบนอกนุ่มใน จัดไปเลยแม่ <laughs> แม่บอก อย่ายุอย่ายุว่าสั้น กรอบนอกนุ่มในสุกกำลังกิน มีให้เลือก
ก่อนได้จ้า
จ้าสั่งได้จ้าลูกค้าสั่งได้เลยชอบ
ได้เลย
แม่เอาแบบ
แบบไหน
นะครับมี
ไหนครับ
ถ้าลูกใหญ่เราก็จะแกะ
เอาเป็นลูก 180 บาทนะ
เป็นเนื้อแบบนี้สำหรับคนที่ทานไม่เยอะ ก็ชั่งเป็นขีดไปเลยขีดละ50 บาท
แม่ลูกนี้แม่ ลูกนี้สวยครับ
ชอบอันไหนก็หยิบมาชั่งได้เลย
ลูกนี้สวย <laughs>
กรอบนอกนุ่มในป่ะลูกนี้
อ่า
เออลูกนี้สวย
อันนั้นกรอบนอกนุ่มในป่ะอันนี้กรอบนอกนุ่มในจ้า
เนี่ยลูกเนี้ยดูลูกเนี้ย
เดี๋ยวต้อง
กรอบนอกนุ่มในอันนั้นน่ะ
สวย
จ้าจ้า
ขอดูลูกนี้หน่อยเนี่ยกรอบนอกนุ่มใน
ครับ
เนี่ยเลยถูก
แล้วก็มีขายปลาหวานนั้นอ่ะ
ค่ะไปเรื่อยๆจ้ะ
ครับ
ไหนดูลูกโอ้ย
อันนี้ของลูกไหน
ระวังนะแม่
ลูกที่อาอยู่บ้าน
น้ำ
ให้เขาพามาให้แก เดี๋ยวอ้อ
ขอดูลูกนี้
มาให้เขาพา นี่ค่ะกรอบนอกนุ่มในป่ะ เอามากรอบนอกนุ่มใน เอามารวมกันก็ปีแล้วอ่ะ
อ๋อลูกนี้กรอบนอกนุ่มใน โอ้ลูกนี้พู เบอเริ่มเลย ครับโอ้โห
500 บาทพอดี
อ้อมานั้นมาโล
<laughs> ได้ครับ ไว้
ขนุน
สรุปเรียนได้ป่ะ
เห็นไหม
นี่เขามีแบบแพ็คแล้วด้วยเนี่ย
แบบแพ็คก็มี
แบบแพ็คเท่าไหร่อะคะ
ขีดละ50
ขีดละ50 บาทครับ เดี๋ยวก็ชั่งดู แต่ดูเนื้อได้เลยครับ
เอาหมดเลย
ครับ
ถ้ามันไม่นิ่มนะ
นี่
แล้วก็จริง
<laughs> เซลฟี่กับเฮียก่อน
ไหนอะลูกไหนพี่จ๋าลูกไหน
อ๋อได้แล้ว
บางคนลูกค้าก็จะกินเนื้อไม่เหมือนกันนะครับ FC ก็แล้วแต่ลูกค้านะ เรากินก็เลือกแบบที่เราชอบ เลือกแบบที่เราชอบอ่ะ ตอนนี้ลูกค้าเอาเป็นแพ็คเลย
750จ้า
อันนี้ลูกค้าบอก เอาแบบเป็นแพ็ค
750จะได้ไม่
750
กรอบนอกนุ่มใน
อันนี้เรียกว่าเนื้ออะไรคะ
นี่นะครับ
เอาเนื้อแบบไหน
ดูอันนี้ของพี่แจ๋ว
ร้านจบไปยัง ลูกค้านัดกันมาเหรอเนี่ยพี่บ่าว
<laughs> ใช่ครับเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้ตลาดกำลังเริ่มนะลูกค้าก็มาถึงพอดีครับ นี่ลูกค้าก็ดูเนื้อเช็คเนื้อก่อน
ถอยเลย ในคุกเลย
ถ้าเอากรอบนอกนุ่มในอันนี้เข้าตัวเมื่อกี้เสียงมันนี่ ใครมาก่อนเลย ไปด้วยกันไหมครับ เป็นลูกเป็นลูกครับผม
บอกไปเลยเนาะ 5.2
เป็นเนื้อล้วนนะครับ
โลเท่าไหร่อ่ะ
โลเท่าไหร่
180อ๋อเนี่ยลูก
ขีดละ50 บาทถ้าวางอยู่ โลละ180 จ้ะ
80 นี่ครับผม180 บาทวันเนี้ย
ลูกหนึ่งก็6 โล7โลครับ
หมอนทอง
5 โลกว่า
5 โลกว่า
ถ้าเป็นเราก็แงะไป ยอดเตาแบบนี้โอ้โหเนื้อใช้ได้เลยพี่แจ๋ว
5 โลเกินเท่าไหร่นะ
อันนี้กิโล
5.2
โอ้สุดยอดเลย
<laughs> โอ้ลูกค้าบอกโอ้โหเลยครับ
สุดยอดเลย
ปูใหญ่ๆต้องแบบนี้
เดียวอีกชิมไหมน่ะ
แม่ชิมก่อนเลย อันนี้
เขาบอกให้ชิม
<laughs> ครับถ่ายได้เลยครับลูกค้า
เป็นไงพี่แจ๋วโอเคไหม ถ่ายไม่ถึง
ได้เดี๋ยวให้
1,686 บาทครับผม314 บาท
มันมาก เนื้ออะไรแบ่งอะไรกรอบ
เอาเท่าไหร่จ๊ะ300พอดีจ้า แล้วในกระเป๋านะ กระเป๋าใหญ่เท่ากัน
เนี่ยช่องถ่ายนี่แหละร้านแก เนี่ยอ่ะถ่ายเนี่ย
ถ่ายได้เลยครับ
ถ่ายได้จ้า
ถ่ายได้เลยครับ
ถ่ายไหมคะสวยๆนะทุเรียนไว้ทีหลัง
นี่ <laughs>
เนื้อถ้าเนื้อเหลืออย่างเงี้ยโอเคเลย หวานมันใช่ไหมเออ
314 บาท315ครับ
อันนี้เอามาแล้วนะอ้าวค่ะค่ะขอบคุณค่ะ เอามาด้วยเนี่ยดูตามระบินแล้วถ่ายมาด้วยเดี๋ยวร้านเด็ก เอาเปลือกทุเรียนไปด้วยเดี๋ยวเปียกเสือมาเสือมานะ
โอ้โหนี่
ไว้ที่หลัง
นี่ภูนี้ครับ
สวยมากเลยคู่นี้
ภูสวยๆครับเนี่ย
ยั่วเลย
กินกับข้าวเหนียว
เดี๋ยวไปแบ่งให้ก๊อฟ
ใช่
ข้าวเหนียวมูนอ่ะ
แม่
สวย เออ ลูกนี้เปลือกบางแล้วเนี่ย
ปลามา เอาอะไรออก
จ้ะ
ใส่อีกถุงไหมใส่ถุงเลยใส่ไปสองแพ็คอ่ะ
แบ่งสองแพ็คได้ไหมอ่ะ แบ่งก่อนแพ็คละ4 นาที
เอาอย่าไปหมดเหรอ
ยัง
น่าจะมีอยู่นิดนึงนะ
เนื้อเยอะแล้วเนื้อฟูสวยมาก
เดี๋ยวแบ่งให้เอาไว้สองถุง
อันนี้กินไปเถอะมั้ง กินเลยไหม
ไม่เอาอะค่ะ
ไม่เอาเนาะ
<laughs>
อะไรให้เสือมา โอ้ยยังไม่มี
แบ่งเป็นสองถาดอะ
จ้าจ้ะ
แบ่งเท่าๆกัน
เอาพวกนี้ไปโชว์เลย
พอละ
อันนี้มันได้ปูใหญ่
ไหนไหนไหน
อันนี้มันได้ปูเล็กสาม
อ่ะพอเอาเนี่ยไว้นี่เลยเอาภูนี้ภูเดียว
จ้ะ อันนี้ซีนไหมซีนไหม
ซีนเอานู่นใส่มานี่เลยฉันเอาแค่ภูนั้นนะ
อ๋อเขาจะใส่ให้ไหม
จัดใหม่ครับซีน
อันนี้ให้ก๊อฟ
อันนี้ก็ซีนหมดเลยเนาะ
ซีนไปเลย
นี่ลูกค้าสั่งแบ่งเป็น
เรียบร้อย โอนไวแล้วโอนไวแล้วสายโอนไว
สอง แพ็คสองแพ็ค
โอนเสร็จแล้วตีเลย
ไปดูทางโน้นรอทางโน้นแล้วเตรียมเกง
พอแจ่มก็ไม่กินกินกันดีกว่า
อ๋อ
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์ไปกินไปเที่ยวด้วยผมแล้วก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะ กับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะมีทุเรียนขายตลอดปีเลยพิกัดก็ตลาดนัด
เดี๋ยวแม่ไปรอป้าแจ๋ว
เรือบินอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์ไปกินไปเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook ด้วยนะผมบ่าวนิพนธ์ไปกินไปเที่ยวเช่นกันครับผม
ปูเล็กไปสาม
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ